คือมาจาก thank you นั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้พี่นุ้ยจะเป็นทางการมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ว่า I would like ฉันอยากจะใช่ไหม to express ฉันต้องการที่จะแสดง อันนี้คือเราจะใช้สำนวนว่าแสดงความรู้สึกนะคะ รู้สึกแบบไหนคะ รู้สึกซาบซึ้งจำได้ไหมคำนี้เราใช้คำว่า appreciation นะคะ เป็นคำนามค่ะ อันนี้คือประธานใช่ไหมนี่คือ part ของกริยา ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นกรรม เห็นไหมคะ เราเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพูดถึง basic ก็คือว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันต้องมาจากประธานกริยากรรมก่อน ในการที่คุณจะใส่ส่วนขยายอะไรต้อง ต้องต้องดูตรงนี้ให้เป็นหลักก่อนนะคะ นะคะ I would like to express my จริงๆ มันก็คือ my appreciation แต่ตรงนี้พี่นุ้ยจะใส่คำขยายเพิ่ม คือคำว่า sincere appreciation เนี่ยก็คือแบบความซาบซึ้งอย่างจริงใจ ความซาบซึ้งอย่างจริงใจ towards แปลว่าต่ออะไร towards ก็คือต่อต่อการที่มันต่อ ต่อการที่เขาคนคนนั้นอ่ะ your ใช่ไหมอันนี้คือคนอ่านใช่ปะ your contribution นะคะ to the project ก็มีชื่อโครงการก็ใส่ไปสมมุติว่าอันนี้เราทำโครงการมาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I would like to express my sincere appreciation towards your contribution to the project เนี่ยค่ะ คือการที่เราจะพูดแบบจริงๆก็คือ จริงๆก็คือ thank you อะค่ะ นะคะ โอเค ไหมคะ
เราก็จะ